สวัสดีครับนักเรียนป .3 วันนี้จะมาเกี่ยวกับเรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แต่เป็นสิ่งแวดล้อมแก้ปัญหานะครับ ออกกำลังกายสักหน่อย เดี๋ยวมาทำการเรียนการสอนนะป .3 เรายังอยู่ในหัวข้อสิ่งแวดล้อมนะครับ สิ่งแวดล้อม ธรรมชาติและการแก้ไข คราวนี้เดี๋ยวจะให้พวกเราเนี่ยทำเป็นภาพเกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมต่างๆ เป็นเกี่ยวกับ เดี๋ยวให้นักเรียนป .3 ครับแต่ละ ชั้นนะครับ หรือชั้นของตัวเองเนี่ย ไปศึกษาเกี่ยวกับภาพธรรมชาตินะครับ แก้ไข เราจะแก้ไขภาพธรรมชาติยังไง เช่น เอ๊ะต้นไม้ทำไมโดนตัด ตัดเพราะอะไร ทำไมถึงตัด แล้วทำไมพวกเราจึงไม่ค่อยเก็บขยะ เพราะอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนเราไปคิดดูแล้วหาวิธีแก้ไขปัญหาเอา อีกอันหนึ่งทำไมบางคนชอบเด็ดกิ่งไม้ทิ้งเล่น เด็ดดอกไม้ทิ้งเล่น สนุกสนานรื่นเริงนักเรียนก็หาวิธีแก้ปัญหาเอา โดยที่จะให้นักเรียนเนี่ยวาดเป็นรูปลักษณะเป็นภาพ มือ เป็นมือจับอย่างนี้นะ จับเป็นรูปภาพอ่ะเป็นรูปภาพแบบต้นไม้ใบหญ้านะจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ เดี๋ยวมีภาพไหมขอดูก่อน มีภาพไหมเอ่ยมีภาพมีที่เราทำเอาไว้นี่ เนี่ยภาพเรามีอยู่เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย จับอย่างนี้จับแล้วโชว์แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวคุณต้องสาธิตตัวอย่างแล้วแหละ นี่ทำได้ อย่าไปเลียนแบบนะครูทำเล่นๆสนุกสนุกเฉยๆอะนะ เดี๋ยวจะว่าให้ดูบนกระดาษไม่ได้เอามาบอกเมจิก เอาแย่แล้วเมจิกไม่ได้เอามา โอ้มีอยู่นะเมจิกอะ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวดูก่อน ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้ แล้วเราก็จะวาดรูปมืออย่างนี้ นี่เรียนพอวาดได้ไหม นี่เป็นรูปมืออย่างนี้ แหมนิ้วก้อยโผล่มาหน่อยนึงอย่างนี้ นี่แล้วก็จะเป็นกรอบรูป นี่เกี่ยวกับพุ่มไม้เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะ เอาอะไรดี นี่สิ่งแวดล้อมครูวาดง่ายๆครับ ง่ายๆสิ่งแวดล้อม ไปที่ใบไม้ใบหญ้า มีต้นไม้ นี่ แล้วลงสีนะ รอบเนี้ยให้ใช้สีไม้ลงครับ สีไม้ลงเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปเราจะใช้เกี่ยวกับ สีชอล์กนะครับสีชอล์ก แล้วคราวนี้เราจะเปลี่ยนแบบใหม่ ถ้านักเรียนทำภาพเสร็จแล้วนะเราไม่ต้องส่งไปที่ Google Classroom คราวนี้ครูให้หนูถ่ายรูปพร้อมผลงานยืนเหมือนครั้งที่แล้วตอนเทอมแรก นักเรียนถ่ายปุ๊บให้พ่อแม่แล้วเราทำเองก็ได้ส่งไปที่อัลบั้มไลน์ดีกว่าครับจะได้ดูง่ายที่สุดนะ เราเรียนใน Google แต่นักเรียนส่งภาพไปที่ไลน์ห้องเรานะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นอัลบั้มเอาไว้ให้นะ ทำอัลบั้มไปให้นักเรียนคงจะต้องทำแบบนี้ดีกว่าจะง่ายใช่ไหมเพราะผู้ปกครองเข้ายากมากเลยนะเอาละเดี๋ยวคุณครูจะไปสาธิตให้ดูนะครับว่าให้เราดูอีกทีนึง เรียบร้อยรับได้แล้ว นะไป เราไปวาดที่นู่นกันละงานนี้นะ เอ๊ะเอาสมุดวาดเขียนเล่มนี้ดีกว่าดีไหมเนี่ย ฮะ ไอ้โยนไปดีไหม โยนไปแล้วไปที่นู่นเลยนะเอาละครูจะโยนไป แต่เราอย่าไปทำแบบนี้นะไม่ดีนะครับ เอาละครับมาต่อเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนักเรียนใช้สีไม้เนี่ยนะครับสีใดก็ได้นะครับนักเรียนอย่าลืมตอนเราฝึกตอนป .1 ป .2 กลมกลืนนะครับทำแบบนี้นะครับอย่างไวเลยผสมกลมกลืน ก็เขี่ยสีให้มันหนักภาพสีก็จะออกมาแป๊ดๆอย่างนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกระดาษวาดเขียนเรียนจะเป็นแนวตั้งแนวนอนก็ได้นะครับ วาดมือออกมาแล้วแล้วก็มีกระดาษอีกอันหนึ่งซ้อนอยู่ข้างในจะเป็นกระดาษคาแผ่นไม้แผ่นปูนแผ่นกระเบื้อง แผ่นอะไรก็แล้วแต่ของนักเรียนนะครับ หรือบางคนจะไปเอาแผ่นฝาประตูรถ ไม่ดีเดี๋ยวพ่อตีตูดเอา นี่คือการกลมกลืนสีส้มผสมเนื้อคนเห็นไหมนักเรียนดูไว้ ฮะความจริงใช้เวลาวาดนานนะเนี่ยครึ่งชั่วโมงปรับให้เหลืออยู่10 กว่านาทีนะครับ5 นาที นะต่อไปนักเรียนก็ไปค้นคว้ามาว่าจะเอาสิ่งแวดล้อมอะไรครับ อาจจะเป็นขวดน้ำทิ้งไม่เป็นที่ ปลูกต้นไม้ อะไรนะปลูกต้นไม้ช่วยรักษาป่ารักษาธรรมชาติ รักษาเกี่ยวกับใต้น้ำอากาศในครูวาดเกี่ยวกับใต้น้ำครับ ก็เอาปลาเนี่ยปกติจะมีว่ายน้ำอยู่ใต้น้ำได้ตอนนี้ ปลาต้องใส่ท่อออกซิเจนนะครับมันแล้วแต่จินตนาการเอานะครับ นี่ปลาอะไรก็ไม่รู้น่าประหลาด นะ นักเรียนจะเป็นปลูกต้นไม้ตัดไม้ทำลายป่ามีใครมา ต่อต้านมีเด็กต่อต้านตำรวจต่อต้านเด็กก็ไม่ดีเหมือนกันนะผู้ใหญ่อันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเด็กไปต้องมีผู้ใหญ่นำไปด้วยนะครับอันนี้คือการวาดภาพ นะนี่เขาเรียกว่าการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ หรือนักเรียนจะคิดสร้างสรรค์แบบไหนก็ได้บางคนอาจจะเอาเป็น ต้นไม้มีชีวิต เหาะอยู่บนอากาศวิเลียนอะไรนะเหาะบนอากาศไปกับนก คุยกับนกเป็นเพื่อน ใต้ดินบางคนไปเล่นใต้ดินแล้วแต่เรียนจินตนาการนะครับนักเรียนดูการระบายสีแบบ กลมกลืนแบบไม่ค่อยละเอียดนะทำแบบหยาบๆเดี๋ยวละเอียดมากเด็กป.3 ทำได้หรือเปล่าเนี่ยก็จะมีเด็กป.3 ทำได้อยู่หลายคนนะครับนี่กลมกลืนแล้วใช้สี ม่วงน้ำเงินครับทำเป็นเสื้อดำน้ำ ผสมฟ้า นักเรียนสังเกตดูนะก็จะมีข้างหนึ่งเข้มข้างหนึ่งอ่อน นักเรียนก็อย่าทำมากง่ายนะกดแรงๆกดแรงๆกดสีหนักๆกลมกลืนบางคนสีไม่ดีก็ตามความสามารถ วาดด้วยตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ พ่อแม่แนะนำได้แต่ไม่ใช่วาดให้ทั้งหมดนะครับไม่เอา อันนี้มันปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ปลามาโลเอ้ยปลาโลมาสิแหม เอ๊ะทำไมโลมาหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย ก็ปลาจินตนาการเนี่ยปลาตลกอันนี้ใส่ชุดดำน้ำนะครับมีใส่ท่อออกซิเจนที่ปากด้วย ไม่รู้ปากไว้ตรงนี้ถูกเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วแต่จินตนาการนะครับ ถังออกซิเจนสีชมพูโหสีสวยเลยนะ ผสมเหลืองหน่อยหนึ่งเหลืองชนส้มก็จะกลายเป็นเงา สีฟ้าใส่ท่อก็เป็นเงานิดหน่อยแล้วก็มาตัดเส้นนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นักเรียนทุกครั้งอ่ะอย่าลืมนะเราชอบลืมการตัดเส้นนะครับ ไอ้คำพูดทุกคำพูดที่ครูพูดเนี่ยมีข้อสอบนะครับมีข้อสอบแต่ถ้า ช่วงไหนมีกขคนะครับอาจจะไปทำใน Google Classroom ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังครับนักเรียนส่งภาพปฏิบัติตัวเนี้ยคราวนี้คนจะส่งง่ายแหละ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มห้องเรียนเรานะครับไม่ต้องไปส่งที่ Google Classroom แล้ว เพราะว่ากว่าคุณจะไปเปิดหน้าได้นะมันต้องหมุนติ้ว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  3-4 รอบ แล้วก็จะมาคอมเมนต์แล้วก็มาให้คะแนนเด็กแล้วมากดอีกทีไปทีละคนเลขที่ก็ไม่ขึ้นโอ้โห น็อกมืด นะนักเรียนก็เอาแบบนี้เลยนะเดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้เป็นวันๆเลยนะครับสร้างเป็นวันๆคืออาทิตย์หนึ่งเจอครั้งเดียวนะครับแต่ละห้องนะครับ เห็นไหมเป็นรูปมือมือใครมือครูนี่แหละ ขวดแตกกระป๋องน้ำ ทิ้งลงในน้ำ ปลาหายใจไม่ทันน้ำสกปรกใช้ออกซิเจน นี่ปลาอะไรไม่รู้นะครับสีเขียวนะ มีใครทิ้งปัตเตอร์ไว้ข้างล่างด้วยมีปัตเตอร์สีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ตัดเส้นนี่ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเก็บรายละเอียดทุกครั้งนะครับนักเรียนชอบลืมตัดเส้นนะภาพมันเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะเอาที่สวยนะครับอย่าลืมนะครับ สวยงามมากนักเรียนก็ส่งภาพไปทางไลน์ส่งอะไรส่งภาพไปทางไลน์ถ่ายภาพนะครับเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนนะครับใครไม่เขียนนี่โดนเลยแล้วใครไม่มีเจ้าตัวไปยืนถือภาพนะหักคะแนนต่อนะครับสวัสดีครับ